สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะอยู่กับช่องรจนาลำเพลิน Official พี่น้อง ห้องมาฮอดอันกำลังเสียบบ้านลูกสาวพ่อไก่หวัดดีค่ะ โอ้ยหมกหมอได้บาทเนี่ย
โอ้นึกว่า
เอาค่ะท่านได้ฮอดแล้วพ้องแต่ออกมาเดี๋ยวนี้เด็กน้อยขึ้นของของแต่แล้วเอาไปอยู่น้ำเดไปบ่ล่ะหื
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสิเอาไปอยู่น้ำเดี๋ยวสิเอาไปอยู่น้ำโด <laughs> บ่ได้เศร้าเมียแท้ดุกดิกอืมอือเจนเพิ่นให้ได้หยังรับแขก
เธอกินหยัง
ได้หยังรับแขก
เดี๋ยวได้ยังรับแขกเอาอันเอาเอาเอาได้ยังรับแขก
อร่อยไหมคะ
อาปากแม่
อืม
ดานกินทรงหรือของเนี่ย
ได้กิน
เออโอ้ยมีดในกระปาดเนี่ยเขาก็บอกเขา
โอ้ ยให้นำแหน่เด้อนี่
ฮะเดี๋ยวจะเพิ่งให้เขาจะเป็น limited
บ่แม่นอยากได้
อะไร ได้ได้
อันใดก็ได้
มีแต่นี่มันอ่อน
อันนี้เฮ็ดบัตรตัวนี้
มีแต่นี่รุ่นถึงห้ามบ่ได้ซื้อ
อืม อ
อันนี้เฮ็ดบัตร
ืม
รุ่นเก่าเลยมันอ่อน
อันนี้เฮ็ดซิม
อื
มาเด้อจ้า
ม จ้าเอาเลยแม่สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
กำลังข่มขืนเด็กน้อย
เริ่มกินส่ง
ว้าย คือเว้าน่ากลัวเลยโอ้ยเอาแต่เดึกแท้
มันบ่สวง
แม่สวัสดีค่ะ
มันเป็นหวัดมันบ่สวง
แม่นเอ้ยอันนั้นการ์ดคือเป็นตาซังแท้
ได้ของน้ำ
ส่งมาให้แหน่เด้อ
หาเซิน
ไม่น้อย
นะ
สิเกินไปแล้ว
ว่าสมดี
ผสมมันหวาน
อร่อยมาก เขาบอก
อืมน้ำลายแตก
บ่มันบ่สมอีหลีเด้กินเบิ้งบ่เสือ
บอก
กินเบิ้งพุ่นน่ะ อืม
กินเยอะๆวิตามินซีสูง
ใช่ แล้วก็ขี้แตก
<laughs> บ่แตกดอกแม่เมื่อวานเพิ่นเอาอันมักอันสีดาไปให้แซ่บ
ไผ่
แถวนั้นเขาปลูกที่ได้
ๆอันเจ้าภาพ
ธิดาขนาดกิมจูเอาแสบ
แม่นจ้ะอันน้อยๆน้อยน้อยๆแน่นๆดีดี
แมนกิมจูกิมจูอยู่ภูเงินน่ะแสบอยู่บ้านหน้านั่น
แซ่บอีหลี อืมสั่งแม่หน่อย
ถ้าปลูกกิมจูตัวโซนนั้น
น้ำลายแตกอะ อ้าคือได้เฮียนงามแท้
จะเกินไปแล้วนะคะคุณแม่
หืม ห้องน้ำลายบ่ว่าอยู่พุ่น
ห้องน้ำหลายบอกฮะ
<laughs> แม่จ๋าอย่าลืมว่างานงิ้ว
งานงิ้วนะ
งานงิ้วเหรอ
งานงิ้วนะแม่นะ
งานงิ้วนะ
ตายบัดนี้
อืมบ่ตายบ่ตายยังมีหมองตดอยู่ดอก
งานงิ้วนะ เมื่อเรียนนี่งานงิ้วนะ
งานงิ้ว
ต้องเข้าใจนะว่างานงิ้วห้องน้ำเยอะ
อืม
มันเป็นอีหยังมันคือดาดกินส่งบนลูกหัวมันเกมกัน
ไหมไม่รู้
มันใส่สเตย์อันนี้บ่ได้ใส่กางเกงในอยู่ใส่คือบ่ใส่
อืมขาอ่อนแม่เอาเด้อค่ะ
ใส่อยู่กางเกงในแล้วมันหัวสูง
โอ้ย
มันบ่แม่นเขาเอิ้นสเตย์ได้นั่น
สเตย์หนูต้องแยกว่า
กางเกงในมันก็ส่วนกางเกงใน
หนูต้องแยกว่าสเตย์กับกางเกงในนะลูก
กินข้าวไปนี่คือว่าเห็นกินบักสุ่ม
นี่แหละของ
เจ้าใส่ตัวใดมาใส่
แต่ จ้าแม่วันสวัสดีค่ะ
มันคือเหลื่อมของเขา
มันขาด
คัดออกบ่
บอ บอบอแมนเวลามันใส่กับผิวมันขาด มันขาดเองมันมันสิเหลือง คือเงินน่ะล่ะนี่ถ้าว่ามันใส่ไปใส่มามันสิเหลืองเอง
กดสิวด้วยอีกมื้อนี้ อย่าสุมาเออซื้อเดี๋ยวมันก็หนีอีกพอเวลากด
เมื่อคืนก็บ่เห็นนะ
<laughs> ถึกดูแล้ว
เอามีไล่มีไล่นอนบ่
ประมาณเสียหยังนะ
ไอ้ไม่เย็นไล่เลย
เราบ่ทันได้มา
เอามีรถผู้ใดสันว่ารถมีไล่
รถแม่ฮักบุรีรัมย์
บอแม่รถแม่
ที่
โอ
หาก
ว่างว่าเอารถ
้
เอา
มีไล่คือมันรับไปแล้ว
บอ
ต้องใส่รับไปแล้วตียายไล่
นี่แล้วเราไปถ่ายยุ่นน้องสองห้องแล้ว
เรียบร้อย เราไปถ่ายอยู่งานแล้วก็สิไปเอาคลิปอยู่ปุ่นแล้ว
อันนี้เป็นแต่สร้างแต่สร้างแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่าย
แล้วไปเอาสถานที่ก่อน
แมน
นี่นี่นี่
เราไปจองสถานที่
ใช่นั่น อืม
แก๊สอันนี้ก็จะหมด มาลาเนี่ยล่ะพ่อ
พ่อใหญ่เฮาไปหมกหม้อซะมื้อแลง ดุกดิก
มันตกบักใหญ่เลยเนาะ
ที่ย่าน
อืม ไปหมกหม้อกินกับพ่อชิตะ
โอ้ค่ะ
คือกัน
นะเฮา
อีหญิงว่าคือกันกับพ่อ
โอ้
เอาใส่ละได้นี่
อีดุกปักดุกดิก
เอาใส่ละอย่าใส่อีกได้มันเข้ม
อืม อืม
ใส่ว่าบ่กิน
ค่ะ
ซิมเบิ่งซื่อๆ
สองหมอ
อย่าให้กันเย่กับน้อง
อืม
ว่าอยู่ร่วมกัน
ซิมเบิ่งซื่อๆดอก
ใส่ว่าบ่กิน
อย่าหยาดกันเด้อแม่กับลูกเด้ออย่าหยาดกันเด้
น้ำลายแตก
อันนี้มันคือแซ่บว่ะ
อ
อืมอันนี้มันคือแซ่บพะนะ
เอากินของลาย
เออบัดนั้นว่าบ่แซ่บเนาะอุ๋งอิ๋ง
อย่าหยาดกันเด้อแม่กับลูกเด้ออย่าหยาดหยังของเบาอย่าหยาดของน้ำ
อย่าหยาดกันเด้
เอ็งกี่ว่ายายาของเรา
เออกี่ว่าญาติของน้ำ
ญาติ
วันนี้งานงิ้วนะแม่
งานงิ้วนะ
อืม
อย่าหยาดกันเด้
งานงิ้วเลิกเร็วใช่ไหม
ห้องน้ำมันบ่มีเด้
มันไม่มี
เร็วก็สิบ่ตีสองตีสามพุ่นติแม่
อันนี้แหละแม่
เออนั่นน่ะแล้วว่าประมาณนั่นน่ะประมาณตีสองตีสาม
มันเข้มแล้ว
แม่
แสดงว่าต้องมานอนรอขึ้นเครื่องเลย
มันเค็มแต่ว่าหั้งมาตักกินนำลูก
ใช่เราต้องมานอนรอขึ้นเครื่องใช่ค่ะ
ใช่ไหม
สิไปไสอีก
พรุ่ง
กรุงเทพเลย
ก็เช้าเราต้องเดินทางไปกรุงเทพ
อ๋อ
หมอลำ
ไปดักอ่า
มันเข้มดอกแล้วอีกอย่าไปใส่อีก
หมอลำไอดอล
อืม มันลำไอดอล
แองกี้ไปนำบ่
พอได้ไปไปได้พี่หมอน
ขึ้นเครื่องจักโมงกับแปดโมง
เอาสุดเอาอย่างไปบ่นี่
วันที่สิบหกแปดโมง
เอาสิ
เอาซ้ำ
สิบหกหรือสิบห้า
สิบห้า
วันที่สิบห้า
โองอี
ก็แม่ฮักดู
ก็เลยดิ
พอแล้วนะ
อยู่เมื่อคืนน่ะ
ยี่สิบห้า
อืมพะยายนั่นไปถามข่าวดุกดิก
เออ
ฮัลโหล
พ่อใหญ่เจ้าไปถาม
เฝ้ากินก่อนอุ้งอิงมันสิมาแย่ง
ข้าดุกดิกอยู่หั่นบ่
เอ้า
แล้วว่ากับมาทีเดียว
อย่าพอแล้วมันสิขี้แตก
แม่กับสิกีเตะการหามกินหลาย
แล้วเขาอยู่ร่วมกับมา
บอกกับหมา
ผู้เฒ่า
อืมเอาแล้วบัดนี้
แม่บ่ขี้ดอก
แม่บ่ขี้
<laughs> แม่บ่ขี่ดอก
มันใส่สุดล่ำมันสิขี้แตกอย่ากิน
เขา
แมลงงานงิ้วนะ
แม่ใหญ่แล้ว
ก็ได้ว่าสิแวะบ่โดนนี่นี่มันงานงิ้ว
อย่าลืมนะว่าแมลงงานงิ้วนะ
เออ
ไม่มีที่ขี้นะ
งานงิ้วนะ
ที่ขี้น้อย
อัน
เดี๋ยวมาแวะซ้ำนี่ก็เอาดอก
อัน น้อยเป็นยา อันแห้งเพิ่นอันเวลาตีโต๊ะแล้วนะ
กินน้อยเป็นยาถ่ายกินละยาหลายเป็นยาระบาย
กินยากินหลายเป็นยาระบาย
กินน้อยเป็นยาถ่ายกินหลายเป็นยาระบาย
กินอีกเปล่ากินมันเบิดเลย เบิดแล้วเศร้า บัวขานปาด
ปาดเองกันได้
ฟาดเองก็ได้
กินข้าวสักคนเด้อจากเมื่อโอ้ยแมลงมันเอ๋ย
โอ้ยบ่ได้ยากดอกแม่น้อย
ให้กินแต่ข้าวติว่ามีแนวกินติน้อไทยแขก่
นี
กินกับข้าวกินข้าวเลยล่ะ
มา
กินกับแต่ก็กินข้าว
กินกินได้เข่าเพิ่นว่าให้กินได้เข่า
กินข้าวแล้วค่อย
เออเนาะว่ากินข้าวกันเด้อว่าติ
กินเพิ่นว่าให้กินได้เข่า
ใช่หลักฐานเสร็จ
พ่อใหญ่
นี่เดี๋ยวยายของหวาน
โอ้ยเสียดายหอยแครง
ไม่ได้ไม่ได้
มันไอ้นี่แหม
บักกอกตำบักหุ่งเนาะ
เพิ่นว่าอย่างนะมัน มันแห้งแห้งนะ
อ้ายอย่าลืมแพงไว้ให้เด้อ
แห้งโพด
มันเหมือนรสชาติ
เขาก็เซ็นให้
มันบ่ได้มันบ่นัว
ก็เธอเซ็นให้ก็เธอเซ็นเลยตัว
ยิงเอาไว้ใส่ตู้ไว้ทุกวันเลยเดี๋ยวใส่อีกอยู่นะ
อยากได้อยู่เด้
ให้ยิงมันเข้าไปนอนก่อน
ทำไมทำอะไรกัน
โอ้ย ว้าวสวัสดีค่ะโอ้ย
พักกันมอดตะเหิงเอ้า พักกันมอดตะเหิง
เมื่อคืนก็บ่เห็นพอหยุด
บ่เห็นจะได้เป็นพระเอกเหมือนขึ้นฮอดเต้ยละ
เป็นพระเอกได้ยินเสียง
ฮะ
อายุเป็นพระเอก
พระเอกอยู่ เป็นพระเอกอยู่เมื่อคืน บ่ได้ไปหน้าเวที
เจ้านั่นดิเจ้าไว้ใส่บ้างหั่น
เออ
เจ้าก็เอามาก่อนโตนั่น
อยู่กระเป๋า อิหยังเกาะ
พี่น้องฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
มันจะปล่อยปะ
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อ
ลวกจิ้ม
ข้างอิหยังเกาะสร้างอิหยังเกาะ
ยิงเอาไปเก็บไหมลูก